นี่เป็นบ้านก็ไม่หรอก
กินมัน เนี่ยมาถึงสมัยก่อนเนี่ยน่ารู้นะ
อืม
นี่มันเขียนปี มันปูเลย
ไม่
มันปูไม่มา
ห้ามห้ายากเลยมาเกี่ยมไปเนี่ย
มันเอง หนู20 ปีเลยวัน
อืม
นี่เราเป้งมาลงขึ้นเบอร์
วันสวัสดีครับ
สวัสดีครับยาย เดี๋ยวเป็นโนสตรี บันครู ก็โบราณปีนมาเลยนะเนาะ
นี่แหละ
อันนี้รถเครื่องเลยนะ ครับ
วันนี้เสียดายมันเลย ไม่เคยดีนี่
นี่ทางไหนนี่ ครับวันนี้แต่คนพวกมันอยู่กับบีตึ้งดีมันมาอยู่ได้ไม่นานที่ไม่ได้ปีที่7 8 9 เดือนเลย ครับ เดี๋ยววันเสาร์ไปมาเที่ยวที่วะ เราไม่ได้เตรียมตัวเลยมาเลยครับ นั่นแต่ติดร้านค้าติดร้านค้าเดี๋ยวก็คุณหน่อยเดี๋ยวนี้เพราะว่าไอ้พวกโควิดพวกนี้เขาว่า จะคุณหน่อยนะ
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยด้านนี่นะ
ติดกินทั้งกันนะจ๊ะ
ถึงพอดี
ก็อย่างดีนะถ้ามีคนมามั่งแต่ว่านะไม่มาก็
พอดีถึงมา
ไม่เอาเด้งไม่เหยียบเด้ง เอาไปจากนู่นพี่นะ
วันเสาร์ค่อยมานั่น
อ๋อ
ข้างนอกไม่มีอะไรข้างใน
นี่ดีมนี่เด็กรุ่นจะไม่นุ่ม20 ปีแล้วนะดีมครูสภา
ก้าวจะไม่ต้องถอดรองเท้ามาจ้ะ ไม่ เดินบอก
นี่เป็นผลิตภัณฑ์เขา
ข้างในพิพิธภัณฑ์กันนี่
ครับ
เราเดิน อยากจะ
บ้านคุณครูซ่ายันโฮมสเตย์ครับ
วันนี้ลำคลองลำคลองก็มีอะไรก็เลยเป็น
โอ้มีตาพลานมีมโนรากัน
เตี้ยนรุ่นเดียวกับพ่ออะไรพ่อเป็นพ่อจิมล่ะ แกพ่ออยู่ลำคลอง
ครับ พิพิธภัณฑ์ของเก่าครับ อยู่ตลาดคลองแดน
โฮมสเตย์ต้นแบบ นั่งเลย
ใครได้ดูคลิปนี้แล้วมีโอกาสมาเที่ยวได้เลยนะครับ ก็ดีมากครับ อันนี้เอาไปลง YouTube ของสมัยเก่า อนุรักษ์ ครับ
พิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตครูเซียนโฮมสเตย์ ของเก่า
ครับนี่คุณครูสายันเจ้าของบ้านนะครับผม
ของเก่าของโบราณ
ครับนี่ของเขาอยู่ในตู้ ดูยากครับของแบบนี้ คนไม่รักจริงไม่รักร่มจริงนะไม่มีนะครับไม่มีเก็บนะครับ
นี่มา
ครับ
ลงกันแต่ผมมันยังไม่ได้กระจายออก
ครับนี่ลูกคิดลูกคิดกับลูกคิด ปูดูสิ
ข้างในก็จะมีห้องเขาข้างบน ข้างบนเป็นโฮมสเตย์ครับ
อ๋อเป็นแบบไหนไอ้ที่พักไง
เป็นที่พักครับ เป็นโฮมสเตย์ต้นแบบข้างใน
อ๋อ ครับนี่อยู่ด้านข้ามมาด้านในแล้วนะครับผม
มานี่เป็นบ้านโบราณนะ
ครับ
บ้านไม้เป็นไม้โบราณ
บ้านใหม่ของเขาทั้งหมด อายุน่าเป็นร้อยปีแล้วครับ
นี่ก็คือประวัติของเจ้าของบ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
ประวัติ
อ๋อ
ไม้เม็ดไม้เม็ด อยู่ทุกมุมเลย
ไปกันเดด
ลักษณะเหมือนแมงตัวแมงดาเนี่ย
อ๋อ อ๋อจ่ายมันจะยาวเป็นเบน
แมงดาตัวนู้นแต่ตัวนี้ใจโตต้องง่ายๆแต่ไม่ใช่ตามตัวของ
อ๋อ อ๋อถึงน้ำพุ้นเลยกันได้หมด
เจ้าของ ควรตกกับมันก็ใจหน้าแรงอะไรเนี่ย
ครับฝนตก นี่ครูรองเซ่ดูนะครับผมเนี่ยสมัยก่อนก็จ่ายแบบนี้กันครับเนี่ย
วิธี ใจว่าจะดูในพื้นที่ใจเวลาวันเราเนี่ยมาเยียบกัน
อ่า ครับ
ตัวนี้คือแมงดา
นี่ภูมิปัญญาโดยแต่จริงครับ
เทนรมเทนผ้ายาง
ครับ
ในอดีต
สมัยก่อนมันไม่มีง่ายยากครับเลยใช้แบบนี้เนี่ยภูมิปัญญาจริงๆครับ
มีกับกระจายจากวัตถุในพื้นที่
ใช่ใช่ใช่
คือใบล่างเหยียบ
ครับ มันกระตุ้นด้วยนะครับนี่มันรู้กี่สิบปีเลยครับนี่ยังอยู่เลย <laughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำปีต้องปีนะครับเนี่ย
เนี่ยนึกถึงว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่จะนำเสนอเด็กรุ่นหลังว่าอ๋อเขาก็มีปัญญาเหมือนกันนะ
ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ก็คุณดุนสมัยนี้ก็เอามาจากคุณเหล็กโกนั่นเลยครับมาพัฒนาขึ้นไป
ครับครับ ครับ
อืม
ทำไมเด็กนี่ได้เห็นความสำคัญ
คือภูมิปัญญาของคุณเหล็กโกนั่นดีว่าคุณจะไม่นี่นะบอกว่าคุณจะไม่เอาตามของคุณจะไม่โคนกลับมาทำ <laughs>
การ
อันนี้ธาตุกับธาตุอันนี้ธาตุโบราณนี่โบราณโบราณทุดๆเลยครับนี่พอทะลุเม็ดเลวนี่ของเตเลยครับ
เทแล้วครับ ไม่ทิ้งแค่ไปให้เด็กได้เห็นว่าเมื่อก่อน
นี่การเป็นสนิมทะลุมันเลยครูอย่าเก็บไว้นะครับเนี่ย
การตอนหลับแรกก็ดีการยกไปกินปลาก็ดีใช่ไปในท่านี่นะอย่างนี้
ใช่ นั่นเองใช่ใช่
นั่นคือในอดีตครับคือผู้บรรยาย เดี๋ยวอนุรักษ์ให้เด็กรุ่นหลังข้าเก่า
ตีก็ ตีกองเด่นก็จะอยู่ในสุดนะครับเดินเข้ามาได้เลยครับ
อันนี้ก็คือข้าราชการบำนาญ
อ่า ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนประถมครับ
อ๋อเป็นการอะไรกันบันดาลแล้ว
อันนี้ก็คือ ไอ้เลขเครื่องมือจับปลา
เครื่องจับปลาพวกไส้พวกซุ้มแบบโป่งนู้นโป่งเวียดนามครับโป่ง
ใส่บอกร่มบอก โอ้น้ำบอกก้องบอกอะไร
มีโป่งเวียดนามถ้าไม่ก่อนเวียดนามก้าวหน้าเวียดนามจับปลา
เครื่องมือทำนม
นี่อันนี้เครื่องทำนมบดแป้งหมูแป้ง
หม้อแกง
ครกจิ้มข้าว
กินข้าว
อันนี้ครกจีกุ้ย <laughs> มาดูมันไหม
กับเคยจีเคยตั้งแต่ กับซี่
คืออยู่เยอะแยะเยอะแยะมาถึงการนี้ครั้งแรกที่ผมมาครับก็คุ้มค่าแล้วครับ
นี่ก็กับซี่
นี่ครกที่ข้าวครับครกที่ข้าว
มีดองมีดองมีดองมีเจยแล้วก็มีชอบนอนชอบหนัง
ครับ ที่ครับอ๋อมีมด
ชอบนอนชอบหนัง
อ๋อนี่บอกน้ำตาลโนดน้ำตาลลาว
ครับวิถีชีวิตเนี่ยเมื่อก่อนขึ้นจานทำนาขึ้นจานทำนม
ครับใช่ใช่ อ่า อ่า
จับปลากับวิถีชีวิตของคนที่นี่ ครับที่กันที่กันไทย
ครับนี่กับปลายกูใส่ยันหนุ่มสติครับ ครับ นี่ก็เรียกเหล็กคนจะไม่คนโมเกี้ยวนะครับแต่ที่หน้ามึนก็เลยแต่ว่าเรียกโมเกี้ยวครับ
เที่ยวเขียน โต
เนี่ยพวกเฮ้ยวันนี้ว่ามัดปลาจีกุยดงกุยได้พี่
ไอ้เพลง เพลงให้
เลยหมดครับ นี่เนี่ยท่านเพราะท่าน
ไทยกันไทยกันไทยเอกเอก
เฮ้ยกันเฮ้ยอันนี้ขาด เอกงัวเอกงัว
เอก โต
เนี่ยอย่างฟรีครับนี่
ยอก โบราณเป็นคนไทย
ครับ จอบโบราณ
ครับ
ดูแต่จังไว้จังมู
โอ้ยสังเก้า
จังมูจังก้าวจังกุนจังไดเม็ด โอ้สุดยอดเลยมีครบครับ เนี่ยกับหมอเกี้ยวหมอเกี้ยวก็เรียกหมอเกี้ยวครับนี่จุดนึงเลยกับหมอเกี้ยว
เที่ยวเที่ยว เที่ยว
ครับหมอเกี้ยว
วันเราไปนำเก็บได้แล้วก็เรื่อง
ครับ
ห้องสัมภาระ
นู้นอย่างนู้นเลยจะไปไม่ได้ห้องนู้น
ก็มีอุดมการณ์ว่าเราจะทำงานอย่างเงียบๆ
เนี่ย อันนี้ไปอุดมการณ์นะครับ
ทำงานอย่างเงียบเลยผลงานมันพูดเองเราจะทำอยู่เนี้ยกันในวิธีเดิมๆ
นี่เครื่องเสียงเนี่ยได้นี่เป็นแป้นสมัยก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตแต่ว่าเป็นกลมๆอันนี้อะไรยากเลยแบบนี้ไม่มีแล้ว
ก็เรียกว่ามุมสบาย
ครับ
มี
<laughs> นี่ยังใช้ได้หมดเลยไหมครับในปืนได้ไหมครับอ๋อ
จับใจได้ไม่เปิดได้ไอ้นี่ที่เปิดได้
ครับ
เป็นได้
มาพักผ่อนเงียบๆนะ
ว่านั่งทำสมาธิหรือว่า
ครับ นี่เพิ่งเห็นเหล็กเดียวนี่คือเกียงกับเกียงสมัยก่อน นี่ เกียงก็เรียกว่าเกียงลูกกบ <laughs> เกียงลูกกบครับ
มันมาตั้งแต่
หรือว่าไม่เกียงตัดยาง
มีตั้งแต่เกียง
คือเกียงก็คือยางคือเกียงแก๊สครับเกียงแก๊สแก๊สโกนนะครับไม่ใช่แก๊สปอง แก๊สใส่โกนนะครับเป็นไส้นามิดนึงจะมีแก๊สขึ้นมาก็จุดค่อยได้เลย
เกียงมันกาด
นี่ครัวโบราณครับ นี่เกียงมันกาดนี่คือเกียงมันกาดไม่โกนจะมันกาด
เกียงมันกาด
ไอ้มีประโยชน์หมดเลยใช่ครับผม
ไปยุทธมัด
ครับนี่ของเขาครับ เปลือกห้อยก็มีครับเปลือกห้อย โบราณห้าอย่างครับอ้อยเล็บมือนะเล็บเชื้อเล็บมือเชื้อ อย่างมด ถ้วยจานโบราณ
การันตีที่ปฏิบัติจะต้องโลภผมโปรบอกไอ้เนี่ย
อ๋อนี่ถ้วยมีรางวัลมีประกาศเกียรติคุณ อันนี้ปะการังครับปะการัง โอ้เยอะแยะเลยโอ
เครื่องมือ้
มีเครื่องมือด้วย
จากเชียงใหม่เครื่องมือเชียงใหม่โบราณมันบรุษของเราก็ได้
ครับ ครับ
ได้ทำมาแบบนี้เลยการอนุรักษ์ไว้
ห้าดูยักษ์เลยครับเครื่องมือตอนนี้
เป็นภูมิปัญญานะ
ครับ
ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเวลาทำงาน
บ้านหลังหนึ่งเนี่ยเด็กคนสมัยก่อนก็ใช้เครื่องมือแบบนี้ทำบ้านทางหลังครับไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
ใช่เลยตัด เลยผ้า
เรือป้าไม้ครับนี่ครับเสียดายว่าไม่ได้ลิ้นอันเยอะเต็มๆ
ครับเลยมอน เลยมอนเลยหัวล่ามบอกครับบอกที่มีเยอะมีครบยาวครบสั้นครบโลกเครียดพวกนี้
ครับมีทุกอย่าง ครับ
ก็เดี๋ยวเป็นภูมิปัญญาของคน
กบเครียดกบปี้กบแมงบีกบปี้เสื้อ
ในดี จะส่งไว้ให้เด็กน้อย
นี่กบไม้กบไม้ว่าใช่กบสมัยก่อนใช่ไม้ดานคว้าไม้ดานปืน ที่ป้าเหลือยป้าไม้ ยังครบจุดเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ของบันนี้ในตอนตลาดไม่มีขายเลยนะตอนนี้หายากแล้วมีโซ่มาจะเป็นเครื่องไฟฟ้าทั้งหมด
ถือว่าเก่ายังมีคุณค่านะ
ครับ
ยังคุณ
ใช่ทุกต้องเขายังมีคุณค่าครับ คุณค่าทางจิตใจ
จิตใจคุณค่า
โอ้นี่เจ้านี่โอ้นี่เป็นเครื่องเสียงครับ
ก็เรียกว่าไอ้เรื่องวิถีชีวิต
วิถีชีวิตของ
การกินอยู่ของคนในอดีตแล้วก็วิธีผมด้วย
การกินอยู่ครับ ครับ ใช่
เลยก็เป็นเจ้าของบ้านเลยก็อนุรักษ์ไว้
ครับ
ครับเพราะว่า
โอ้นี่ไอ้นี่เกี่ยวกับเครื่องทำมาหากินในครอบครัว
การกินอยู่
หมอย
มีเตาดิน
โอ้มีอะไรทาดน้ำครกก็เยอะแยะ <laughs> ครับที่เหล็กคุณจะไม่โกนนะครับ
วิ ธีการทำขนมทำอาหารทำขนมทำอาหารเตาดินหม้อดินเคียงเหมือนกันมีเพลงมีไอ้
นี่เตา ใช่ ครับนี่เตาสมัยก่อนครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้
เตาหุ้มกับเตาดินหม้อดิน
เตาหุงข้าวหม้อดิน
หุ้มข้าวไฟฟืนขี้ตายตะเกียงเหมือนกัน
ใจไม้ฟืนใช่ครับ
มีเพลงมีไอ้ เตาเกียง
เดี๋ยว ครูก็อยากเปิดไนท์ได้ไหมครับอะไรไหนนะโอเคครับผมกับนี่กับหน้าของครูเต็มๆครับจะใครมาเพื่อคุณเพิ่งมาเพิ่งได้เห็นกับนี่ครับนี่คือเจ้าของครับ
นี่ ครับ ครับ
นี่คือเจ้าของของเตะนะครับ ชื่อคร
ครูสายันู
สายยันครับ
โฮมสเตย์ครับแล้วก็ชื่อบ้านตรงนี้เป็นครูสายันโฮมสเตย์
แวะมาเตียได้นะครับ ครูสายยันหุ่มตะเตครับนั่นนี่ถ้าข้ามาตีก็
เป็นค่าเก่า
ลองใต้รูป
ลองแต่รูปนี่ก็ลองแต่รูป
นี่ถ้าใต้รูปไปคนใต้ตรงกลุ่มวัวนะครับตรงกลุ่มวัวครับเพราะว่ากลุ่มวัวกำลัง
กว่า นี่ก็ นี่น้องของผมพยายามยกมาก้อนตัวน้ำท่วมผมไม่เอาในหลง
นี่เรือทำเปา
นี่ก็ลองได้รูปนะ
อ๋อนี่ไงถ้าดูกัน
ได้โบราณลองได้รูป
อ๋อ
ลองได้รูปโบราณ
โบราณ นี่ยังจ่ายได้เลยมันไม่ได้เลยนะครับมันจ่ายได้นะ
ใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้ครับ
อ๋อ
ผมขึ้นมาก็จะใช้ได้
มันจะเป็นข้าวดำเลยนะ
ออกมาข้าวดำครับ
อ๋อ มองเป็นปรับ ข้าวดำเด็กโกน
อันนี้ก็ผมได้มาจากว่าไส้อีกเรื่องนึงที่ของลานโกได้ว่าไส้ นี่ลานนี่มาจากลานโน เป็นพ่อเลี้ยงก็
ครับ
เอามันหลักของ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวยันห้อง
โอ้เม็ด
ต้องมองแล้วครับก็มาพอสมควร
ครับใช้ได้อยู่เยอะอยู่เลย
ที่ เราเรียกว่าบ้านยังไม่พอที่ยาแม้แต่ยังอยู่ในตู้เนี่ยมันจะเก็บเนี่ย
ครับ อ๋อ
นี่คาถาของเรื่อง คาถาทองเรื่องตาทองเรื่องทองนู้แล้วก็บอกน้ำจีนทองเรื่องแต่หม้อดี
นี่เตาโบราณ กระต่ายโบราณเรื่อง เนี่ยทำไมก่อนจริงเขาถ่ายสองเรื่องมั้ง
ทองเรื่อง เกียงทองเรื่องไอ้เกียงอะไรนะแต่การนี้ตะเกียงทองเรื่อง
ครับ นู่ปี ปลาบ่อย
แต่ไฟมันเข้ากับหนูราเนี่ย
โนราใช่
มีตับมีฝีแล้วก็มีตัวปลาแล้วมีตัวปลาน
นี่จุดโนรา มีปลานด้วยปลานบุญ
มี
นี่ตัวทับแล้วไม่ก่อนครับ อ่า ก็สมัยก่อนช่วยอามกับ งานเป็นงานศิลปะนะครับนี่งานศิลป์ มีตาเคยกันยังตาเคย ตาเคยอยู่นี่ลูกตุ๊กลอตเตอรี่นะตาเคยนะ
ได้นะ
เอ้ตาตู้ก็นี่เดี๋ยว มาลาวซื้อน้ำแดงมาให้สัก ลังตึบๆเคยกัน
ไปหลังเลยตอนนี้
นั่นเลย
คือเพราะมันก็ว่าแกมักจะ สะสมนะคืออะไรที่ว่าเห็นว่ามันไม่เป็นจิตเป็นใจของเรา
ครับ อ่า
สะสมไว้
มันเราบาดใจนี่เลยไงครับความบาดใจของเรานี่
ความบาดเจ็บ
ความบาดใจกับความชอบ อืม อย่างกรอบเม็ดนี่เนี่ย
นี่ถ้าว่า แต่ดูก็
นี่ใจขีมากก็มี
ประวัติความเป็นมาก็จะอธิบายได้
ครับ
นี่คือประวัติอะไรหนังสือเกี่ยว
วันนี้ประวัติหนังสืออ๋อ
การเปิดตลาดน้ำอะไรมันมีรวมจะเก็บต่อไปมันจะ
เปิด
เป็นพิพิธภัณฑ์
มันเปิดเหล็กปีได้กับตลาดน้ำนี่
ปี2552
52เลยนะ
แต่ที่นี่เปิดก่อน52นี่ตลาดเปิดวันที่ 30 พฤษภา52เตะบานลังนี้ทำเป็นโฮมสเตย์ที่พักขึ้นมาก่อน
อืม อ๋อ